ไหนครับ กลับเลยเลยครับ จะหนีเลยเหรอครับ
ไปเอาข้าวสาร
แล้วครับ โอ้นึกว่ากลับแล้วครับ
ครับผม ยังยังไม่ลา
ยังใช่ไหม
ครับ
โอ้ นัยโพธินะครับนึกว่าจะไปไหนเห็นมา
ขึ้นหัวข้อว่าลาแล้วกกอกคงจะโดนด่าใช่ไหม ไปเอาข้าวสารต่อชีวิตก่อน
ไปเอาข้าวสารนะครับมาต่ออายุชีวิตนะครับผม เดินทางปลอดภัยเด้อ ไปแล้วนะครับ นัยโพธิ Channel ไปแล้วนะครับผม ปิดบ้านไปเลยนะครับ ปิดบ้านแล้วนะครับบอกว่าเดี๋ยวไปเอาข้าวมานิดเดียวนะครับผม ก็กลับมาบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับช่วงนี้ นะครับ ช่างทางนี้ก็ทำร้านอยู่ ตรงนี้นะครับ เหมือนตู้คอนเทนเนอร์เลยนะครับ <laughs> ทำไปทำมาเหมือนตู้คอนเทนเนอร์ <laughs> เออ เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับมันเป็นเหลี่ยมๆนะครับผม เป็นเหลี่ยมๆเนาะ บรรยากาศการกาแฟกกอกนะครับผม ก็กระจกเก่าก็เอามา ใส่นะครับผม ตกแต่งใส่ นะครับ ร้านกาแฟก็ค่อยๆทำไปนะครับ เติมเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่ามีงบประมาณทำทีเดียวนะครับค่อยๆทำนะครับ นี่ก็ทำทีเดียวเลยไม่ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ รู้สึกว่าวัสดุต่างๆนี้มันจะขึ้นราคานะครับถ้าใครทำบ้านตอนนี้ก็ ต้อง <coughs> ต้อง เอ่อมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากงบประมาณที่ได้ตั้งไว้เมื่อปีที่แล้วเลยนะครับ ทั้งเหล็กทั้งทุกอย่างเลยมันขึ้นราคานะครับผม เนาะ นี่ก็เดี๋ยว เราจะไปดูบ้าน พิชิตนะครับ ต่อนะครับวันนี้ก็เงียบๆไปอีกหนึ่งวันนะครับบ้านพิชิต จะประมาณนี้นะครับ เป็นบ้านงบประมาณ ที่ใช้ทำไม่เยอะนะครับงบไม่เกิน สองแสนบ้านน่าอยู่ได้เลยนะครับ เนาะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับนี่ก็บ้านพี่หนิง นะครับผม นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้ นะครับ เจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้กับกาแฟกกอกด้วยนะครับคลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับฮาๆกันเฉยๆนะครับ แกล้งพี่ในเฉยๆนะครับจะกลับบ้านจะกลับมาอยู่นะครับกลับไปเอาข้าวสาร นะครับข้าวหมดต้องเอาไปเอาข้าวนะครับเมื่อเช้านี้ก็มาอุดหนุนพิซซ่าแล้วว่าจะซื้อไปฝากลูกที่บ้านนะครับ ก็เดินทางปลอดภัยนะครับผม เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ